ใบบักกอก อืม เข้ากันกับลาบผัก อืมมาค่ะพี่น้องค่ะมากินก้อยขมๆต้มแซ่บๆค่ะพี่น้อง อืม เฮ็ดได้ไหมไหม มอง นี่ต้ม ต้มต้ม ต้มแซ่บแบบเนื้อเปื่อยๆแบบนี้ค่ะ อืม อืม สะใจ อืม ก้อยขมๆแบบนี้ น่ะโปะไปเลย ผัก ใบบักกอก อืม เข้ากันกับลาบผัก อืม อืม เราลืมหยัง ลืมแนวแกะ น้ำผึ้งเดือนห้า อืม เหนียวตึงๆมั้งไป ปาด มันคือหวานจังสิหวานแฮง อืมหวานครับ หอนทองมาแบบ อย่าเชื่อในความหวาน หวานกับหอนทองได้เด้อคำแหนบโปไปค่ะ อืม อืม ผักหนอก ผักหนอกหรือใบบัวบก อืม อืม แก้ช้ำในได้ดี ไผอกหักมันแก้บ่ได้เด้อ มันคนละช้ำใน ดอกกระเจียวลืมทง อืม ปกติเขากินสุกหรือกินดิบอันเนี้ย กินเบิดละ <laughs> ออกมันจะกินแบบหอมเย็นๆ อืม เนี่ยโปรเธอก็ตับ เอ้าเดี๋ยวล่ะ ตับเฮีย อืม ไป หา อืม เป็นพวง อืม ต้มแบบนี้ ต้มเปรี้ยว ต้มส้ม ต้มเปื่อยๆ ถ้าต่ำเปิดร้านขายลาบมีคนซื้อบ่ เอา มาสร้างกินยากใส่ผักอันนี้ ผักหนอก ผักหนอก ใบบัวบก เออเดี๋ยวไปดูแนว อืม เปลืองข้าวขนาดได้บ่เนี่ย เวลาพี่น้องปั้นข้าวก็จะปั้นได้ไหนจำปั้นได้นี่ นี่ มันก็แบบ เขาจะว่า ต่ำปั้นข้าวเหนียวคือจังกลมดีแถวนั้น ปั้นแบบนี้ ติดมือ เนี่ยโปะ อืม ผักอันเนี้ยมันเข้ากันกับกินก้อยมาก มันใส่ความฝาดความเปรี้ยวนิดนึง <coughs> โอ๊ย น้ำ จาม มันให้ความเปรี้ยว ความฝาดนิดนึง มันก็เข้ากันกับลาบ อืม อืม อืมให้สูอยากเฮียหลายสูเอ้ยเงือดไหลเฮียตลอด อันนี้ก็เก็บอยู่หน้าบ้าน ผักไม่ค่อยได้ซื้อเลย เก็บอยู่หน้าบ้าน หน้าขี้หัว บางคนก็จะว่าไปเก็บแต่ของคนอื่น เพิ่นให้กินอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้แพง ลอง เพิ่นบ่ได้แพง บางคนก็สิคิดว่าเราไปเก็บของผู้อื่นน่ะ บ่ บ่ขอเพิ่น เราขออยู่ค่ะ ขอ แล้วคนที่เขาปลูกน่ะ เขาก็ เขาปลูกเพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อแบบอย่าไอ้ เพื่อผู้อื่นมาเก็บมากินจั่งซี้นะ บ่แม่นว่าไปเก็บแต่ของคนอื่นน่ะ อย่าเอาบรรทัดฐานของตัวเองมาวัดว่าคนอื่นเขาจะแบบใจดำเหมือนตัวเอง เนาะ ว่าบ่ คนเรามันคิดบ่คือกันนะ จะแม่นแซ่บ เฮ็ดลาบ เฮ็ดก้อยครึ่งกิโล เฮ็ดแซ่บคัก ตำบ่ได้มักขมแรงปานใด ตำได้เฮ็ดประมาณเจ้าของ แต่ถ้าบิ๊กอะ เขาชอบกินขม เอาพริกปุ่มใส่รส อืม อาทิตย์หน้าตั้มไปน่านนะคะ ไว้เจอกัน ชาวจังหวัดน่าน อืม น่านตั้มบ่ได้ไปหลายปีแล้ว อันนี้ชาเขียวชงกินเอง ชาเขียวแบบ กินแทนน้ำค่ะพี่น้อง ตอนนี้ตั้มลดงดพวกกาแฟพวกอย่างนะบ่กินแล้ว แต่กินชาเขียวแทน ชาเขียวทำให้หน้าเด็กนะคะ อืม อ่ะสดอีกจะอีกจะค่ำก่อน บอกพี่คือห้องกับเผ็ดบัว อืม ครับ เป็นบ่ตากผ้ายามใด ซักผ้ายามใดนี่ ยามมื้อเช้านี่ แดดเปรี้ยงเปรี้ยง แดดร้อนจนแสบพี่น้อง พอตามซักผ้า ฝนตกห้ามมาปานแต่ฝ่าหัว มืดหลาย เอาพี่น้องคะ เอาละอิ่ม สมมากพาควร สำหรับคลิปนี้นะคะตั้มกะกราบขอโทษขออภัยสำหรับคนที่บ่กินดิบบ่กิน ก้อยน้ำเนาะ ไม่กินเนื้อก็ ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ไปแล้วค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ